ในปี 2018 15 ปีหลังจากที่ Elizabeth Holmes ลาออกจากมหาวิทยาลัยนะครับเพื่อก่อตั้ง Theranos เธอถูกตัดสินโดยคณะลูกขุนใหญ่ของรัฐบาลกลางว่าข้อมูลที่เธอขายเทคโนโลยีการทดสอบเลือดที่ดูล้ำมากๆของเธอเนี่ยมันเป็นเรื่องที่โกหกนะครับเป็นเรื่องบิดเบือนแต่งขึ้นมาแทบจะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่เรื่องราวเหลือเชื่อก็คือเธอสามารถระดมทุนจำนวนเงินได้มากมายมหาศาลและก็สามารถหลอกนักลงทุนรวมถึงผู้มีอิทธิพลมากมายนะครับที่มาร่วมงานกับเธอและเชื่อในตัวเธอสำหรับรายการ Geek Talk ใน EP นี้นะครับมาคุยกันถึงซีรีส์ของ Disney Plus นะครับที่มีชื่อว่า The Dropout ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของ Elizabeth Holmes กับ Theranos เรื่องราวมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Talk. Talk more than a geek.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Talk นะครับวันนี้จะมาพูดถึงซีรีส์ชุดหนึ่งนะครับที่ถือว่ามีความสนใจหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวของเธอกันนะครับคือเรื่องของ Elizabeth Holmes กับ Theranos นั่นเองนะครับที่ตอนนี้เนี่ยทาง Disney Plus ได้สร้างเป็นซีรีส์นะครับเป็นการใช้นักแสดงจากฮอลลีวูดเนี่ยมารับบทเธอนะครับซึ่งคนที่รับบท Elizabeth Holmes ก็คือ Amanda Seyfried นั่นเองนะครับซึ่งถือว่ามีความน่าสนใจนะครับที่เรื่องนี้เนี่ยถ่ายทอดมาจากเนื้อหาจากพอดแคสต์ของ BBC นะครับที่เคยเล่าเรื่องเกี่ยวกับ Elizabeth Holmes ไว้รวมถึงมันคล้ายๆกับเนื้อหาจากหนังสือชื่อดังอย่าง Bad Blood นั่นเองนะครับถ้าใครเคยได้อ่านเนี่ยซีรีส์ชุดนี้เนี่ยมันจะถ่ายทอดเรื่องราวคล้ายๆกันเลยนะครับจากในหนังสือผ่านตัวละครที่ถูกสรรสร้างขึ้นมาใหม่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยใน Disney Plus เองเนี่ยก็มีเปิดให้ชมประมาณ 4 ตอนอยู่นะครับซึ่งถือว่าเป็น 4 ตอนแรกที่มีความเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับย้อนไปตั้งแต่ชีวิตที่ไม่สมบูรณ์แบบของ Elizabeth Holmes ในวัยเด็กที่พ่อของเธอเนี่ยตกงานนะครับพ่อของเธอทำงานกับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Enron นะครับที่ล้มละลายไป เธออยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างมากนะครับที่ต้องประสบความสำเร็จและต้องเปลี่ยนแปลงโลก รวมถึงการได้ไปเจอตัวละครคนสำคัญอย่างซันนี่บาวานี่นะครับเศรษฐีรุ่นพี่ที่เป็นโปรแกรมเมอร์ที่ขายบริษัทมูลค่าหลายสิบล้านดอลลาร์นะครับในช่วง .com boom ซึ่งไปเจอที่ประเทศจีนนะครับต่อมาเนี่ยก็ได้มาเป็นแฟนของเธอและ COO ของ Theranos ตอนที่เธอเรียนที่สแตนฟอร์ดนะครับเธอก็พยายามดิ้นรนต่างๆนะครับ และสุดท้ายเนี่ยเธอก็ลาออกจากเรียนทำตามความฝันในการเป็นมหาเศรษฐีภายในเวลา 2 ปีนะครับเธอสร้างบริษัทอย่าง Theranos มีทีมนักวิทยาศาสตร์วิศวกรที่ทำงานเกี่ยวกับต้นแบบของระบบตรวจเลือดที่ถือว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นการปฏิวัติวงการนะครับถ้า มันสามารถทำได้จริงได้รับเงินลงทุนมูลค่าหลายล้านดอลลาร์นะครับ เอาจริงๆชีวิตของเธอเนี่ยก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะครับ มีความทะเยอทะยานเป็นอย่างสูงมากๆ การที่เป็นผู้หญิงด้วยนะครับ แล้วก็ต้องมาสร้างธุรกิจที่เป็นธุรกิจทางด้านเทคโนโลยี มันฉายเห็นภาพของเรื่องราวใน Silicon Valley ได้อย่างชัดเจนนะครับ การสร้างวิสัยทัศน์ การสร้าง Presentation หรูๆนะครับ คือบางครั้งเนี่ยมันก็ด้วยเงินทุนจำนวนมหาศาลที่เหล่า VC มีอยู่ใน Silicon Valley เนี่ยก็ทำให้มันมีโอกาสมากมายนะครับทำไมหลายๆคนที่ไปอยู่ที่นั่นถึงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าที่นั่นเนี่ยมันมีโอกาสมากมายที่เกิดขึ้นตามท้องถนนนะครับในเมือง Silicon Valley เพราะมันมีตัวอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตมาแล้วการลงทุนด้วยเม็ดเงินจำนวนไม่มากนักนะครับแล้วก็สามารถทำรายได้ได้อย่างมหาศาลเมื่อบริษัท Exit ทั้งธุรกิจชื่อดังต่างๆนะครับทั้ง Google Facebook Apple Oracle หรืออีกมากมายนะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับ Larry Ellison นะครับที่เป็น CEO ของ Oracle ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นคนแรกๆเลยที่มาเห็นเธอนะครับมองเห็นศักยภาพว่าเธอน่าจะสร้างอะไรที่เปลี่ยนแปลงโลกได้ ใน Theranos ซึ่งซีรีส์ชุดนี้เนี่ยจะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวที่เธอถูกสอบสวนนะครับในเรื่องการฉ้อโกงเรื่องการบิดเบือนข้อมูลต่างๆตัดไปกับเรื่องราวในแต่ละช่วงของชีวิตของเธอนะครับซึ่งจะโฟกัสไปที่ตอนที่สร้างบริษัทอย่าง Theranos เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็การระดมทุนการใช้เทคนิควิธีต่างๆนะครับในการหลอกล่อหลีกเลี่ยงนักลงทุนนะครับเพื่อไม่ให้มาดูต้นแบบที่มันไม่สามารถใช้งานได้จริงในตอนนั้นนะครับซึ่งแม้มันจะเป็นต้นแบบที่มันยังไม่สามารถทำงานได้จริงนะครับแต่ Elizabeth Holmes เองเนี่ยก็สามารถที่จะระดมทุนได้มากมายมหาศาลมันถ่ายทอดเรื่องราวการหักเหลี่ยมหักหลังในเรื่องของเพื่อนร่วมงานเหล่า co-founder ต่างๆที่ต่อสู้กันมานะครับบางครั้งก็จะถูกกำจัดออกไปทีละรายทีละรายนะครับหากไม่เข้ากับวิสัยทัศน์ของเธอซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นในแทบจะทุกๆสตาร์ทอัพนะครับมันเคยมีบทเรียนมามากมายทั้งใน Facebook เองใน Twitter เองนะครับมีดราม่ามากมายที่เกิดขึ้นก่อนที่ product มันจะออกมาเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ดังกระฉ่อนโลกเหมือนที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้ซึ่งตอนแรกเนี่ยหลายๆคนก็คิดว่า Theranos น่าจะทำได้ในสิ่งเดียวกันนะครับเขาจะปฏิวัติวงการด้วยการตรวจเลือดเพียงหยดเดียวนะครับใช้เครื่องมือขนาดเล็กเป็น device ที่สามารถพกพาไปไหนก็ได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าหากมันทำได้จริงเนี่ยมันก็จะช่วยเหลือผู้ป่วยทั่วโลกได้มหาศาลมากๆและมันจะกลายเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆด้วยนะครับมีบริษัทยาบริษัทเครื่องมือแพทย์ต่างๆเนี่ยสนใจในผลิตภัณฑ์เธอเยอะมากๆนะครับมีเคสที่น่าสนใจก็คืออย่าง Walgreens เองนะครับที่ สนใจในผลิตภัณฑ์ของเธอนะครับก็ตอนนั้นเนี่ย Walgreens เนี่ยหุ้นเริ่มตกก็อยากได้แหล่งสร้างรายได้ใหม่ๆนะครับก็พยายามที่จะตรวจสอบตอนแรกก็พยายามที่จะตรวจสอบอุปกรณ์ว่ามันทำงานได้จริงนะครับแต่เอลิซาเบธโฮมเนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงทุกวิถีทางนะครับโดยการใช้คู่แข่งมาสับขาหลอกมาหลอกล่อนะครับว่าเธอจะไปให้ลงทุนกับอีกบริษัทหนึ่งจนสุดท้ายเนี่ยวอลกรีนก็ตัดสินใจโดยที่แทบจะไม่ได้ดูต้นแบบจริงๆเลยในการเป็นพันธมิตรกับเอลิซาเบธโฮมกับ Theranos ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่มันมองได้2มุมนะครับมุมหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการแฉ เรื่องราวลวงโลกที่เกิดขึ้นนะครับของ Theranos กับเอลิซาเบธโฮมแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับมันก็แสดงให้เห็นเรื่องราวของความทะเยอทะยานความมีวิสัยทัศน์ของเธอนะครับที่ต้องการปฏิวัติโลกเธอทำทุกอย่างนะครับเธอทำงานหนักมากๆแล้วก็ต้องเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็ต้องมาสู้กับเหล่าผู้ชายที่เป็นบอร์ดที่เป็นนักลงทุนมากมายนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีความ bias ในส่วนนี้อยู่แล้วนะครับยิ่งโดยเฉพาะในธุรกิจทางด้านเทคโนโลยีแต่เธอก็สามารถฟันฝ่ามาได้ในระดับหนึ่งนะครับซึ่งมันก็มีข้อมูลหลายๆข้อมูลที่ถือว่าน่าสนใจนะครับว่าอุปกรณ์เหล่านี้นะครับที่เธอสร้างมาเนี่ยมันกำลังอยู่ในขั้นตอนที่กำลังพัฒนาอยู่นะครับแต่เธอไปโปรโมทว่ามันสามารถทำได้จริงแล้วซึ่งบางฟีเจอร์เนี่ยมันก็อาจจะใช้งานได้จริงนะครับบางการตรวจแต่ว่าเธอไปบรรยายสรรพคุณว่ามันสามารถตรวจได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเป็น140กว่าอย่างทั้งที่จริงเนี่ยมันสามารถทำงานได้เพียงอย่างเดียวซึ่งมันก็เป็น device ที่ถือว่าปฏิวัติวงการได้นะครับถ้าเธอยอมที่จะพูดความจริงและยอมรับความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เงินทุนมันก็อาจจะไม่ได้มามากมายมหาศาลขนาดนี้เช่นเดียวกันนะครับมันก็ต้องแลกซึ่งมันก็คล้ายๆกับหลายๆสตาร์ทอัพนะครับที่พยายามบิวให้มันดูเวอร์ไว้ก่อนนะครับเพื่อเรียกเงินทุนจำนวนมหาศาลมี case study มากมายนะครับอย่าง WeWork เองก็จะเห็นได้ว่าดู business model มันก็ไม่ได้มีความเป็นไปได้ที่จะสามารถสร้างรายได้แบบมหาศาลอย่างที่เงินลงทุนที่เขาได้มานะครับซึ่งมันก็คล้ายๆกับที่เกิดขึ้นกับ Theranos นั่นเองนะครับซึ่งผมก็มองว่าเป็นหนึ่งสารคดีนะครับที่ก็ได้ให้แง่คิดหลายๆอย่างนะครับที่ไม่ควรที่จะพลาดติดตามเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจหรือว่าทำสตาร์ทอัพซึ่งจะให้แง่คิดต่างๆได้ดีเลยทีเดียวครับผมสำหรับเรื่องราวของซีรีส์ The Dropout ใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็อยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadon @THARADON DHOL สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ